ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
วันนี้แหละ <laughs> ผมเนี่ยโคตรคนอันตรายเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปที่สตูดิโอนะครับ ไปดูว่าเพื่อนๆผมใครยังอยู่บ้างนะครับ แต่คิดว่าแม่หนีกลับไปแล้วแหละ ปกติคุณแม่ก็จะอยู่ดึกนะครับ เห็นแบบนี้นะเวลาอยู่จริงๆแม่กับพี่สาวก็อยู่นะครับ อยู่ถึง แต่ว่าถ้าตี 2นี้คุณแม่บางทีก็อาจจะเป็นใจแล้วก็หนีกลับบ้านไปนะครับ อะไรก็เป็นไปได้เหมือนกันหมดนะครับผมเขาอาจจะแบบคุยกับพี่สาวว่าเฮ้ยปล่อยให้แน็ก อยู่แบบนี้ของมันบ้างนะครับ แล้วก็หนีกลับบ้านไปนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ หรือว่าถ้าบางทีตอนผมเดินออกไปก็อาจจะยังเจออยู่นะครับผม นี่คือเรื่องจริงเลยนะ เขาอยู่กันดึกมาก เหมือนเวลาที่ เพื่อนอยู่ก็ นั่นแหะทีมงานก็อยู่ถึงตี นี้แหละประมาณนี้แหละ ตอนนี้ถ้ามันดูอยู่มันก็คงแกล้งทำเป็นใจกันนะครับ แล้วก็ประชุมกันว่าไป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  ไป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  กลับดีกว่ากลับดีกว่าแกล้งทิ้งกับพี่แน็กด้วย พี่คนที่ ขับรถให้ตอนนี้คงถ้าดูอยู่ก็คงแบบ ไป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 หนีกลับกันหมดนะครับผม เพื่อให้ผมได้อยู่ด้วยนะครับ ผมคิดว่านะครับเขาน่าจะคิดกันแบบนั้นอยู่นะฮะ เขาคิดดีมากกันเลยนะครับ ผมชอบความคิดพวกเขานะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะคิดแบบนั้นกันอยู่ ผมชอบความคิดนี้ ผมหวังว่าจะเป็นแบบนี้ ผมหวังว่าผมเดินกลับไปแล้วก็ แม่จะไม่ได้นั่งรออยู่ ตรงเก้าอี้ แล้วถามว่าลูกกลับเลยไหมนะครับ แล้วพี่สาวนะครับ คิดว่าแม่ควรกลับไปนอนได้แล้วนะครับ ตอนนี้ หรือว่าทีมงานผม วันนี้ก็ ไม่น่าจะรออะไรผมหรอกนะตี 2ตี 3ว่าบางทีก็ควรเหนื่อยกันบ้างนะครับ แล้วก็ กลับไปพักผ่อนกันบ้างได้แล้วนะครับ พี่ทรงพี่แซมเบสอลีพี่น้องพี่นิผมว่าพวกพี่กลับไปนอนพักผ่อน ยิ่ง พี่เบลเนี่ยขับรถอ่ะมันดึกไม่ต้องรอนานหรอก พวกพี่ไม่ต้องรอกันนานหรอก ผมว่านะมันก็ตี 2 9 นาทีแล้ว พี่กลับไปอยู่กับที่บ้านพี่เถอะ นี่คือผมก็พูดลอยๆแต่มันก็คงผ่านโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตเผื่อใครมันเปิดดูอยู่คนสองคน ผมว่านะผมว่าบางทีพวกคุณอาจจะคิดอย่างนี้อยู่ก็ได้ ผมก็แค่พูดลอยๆนั่นแหละ ลอยมาละ ไม่ได้คิดอะไรเลยก็แค่พูดถึงว่าบางทีความคิดไอ้พวกเพื่อนๆทีมงานผมที่มันนั่งปกติมันก็นั่งอยู่เนี่ยที่ผมก็แกล้งทำเป็นไลฟ์เสร็จปุ๊บเหมือนอยู่สองคนบ้างอะไรเงี้ยแล้วพอเสร็จปุ๊บมันก็นั่งกันอยู่เต็มอ่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ปะล่ะมันก็คิดว่าบางทีมันก็คงคิดอยู่เหมือนกันแหละว่าแบบว่า เฮ้ยหรือเรากลับบ้านดีระหว่างเนี่ยที่พี่แน็กมันพูดประมาณนี้แล้วก็เหมือนว่ามันจะปิดไลฟ์แล้ว หรือว่าเราแบบเฮ้ยพูดเรากลับกันดีว่าอะไรเงี้ย แล้วพอพี่แน็กเดินไปก็ไม่เจอมันกันสักคน แม่ก็พี่สาวก็บอกว่าวันนี้ไม่ต้องรอแล้วให้แน็กไลฟ์เล่นไปอะไรเงี้ย ก็แม่ก็อาจจะกำลังแม่ขับรถกลับบ้านได้แล้วแม่อาจจะ อาจกำลังขับรถกลับบ้านอยู่กลับบ้านได้แล้ว แม่พี่สาวอ่ะ กูดป่ะ cleansing
Yes, I want skin. I want skin.
ไอ้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็เผื่อได้ยินกันอยู่บ้างนะ ก็
Nothing.
มันก็ดึกแล้วนะแม่ มันก็ดึกแล้วนะแม่ ทำอย่างไร พี่ทรงพี่แซมก็ เหนื่อยก็พัก ไอ้บงไอ้เบ้ก็ไม่ต้องไลฟ์บางวันก็เว้นกลับไปนอนพักได้แล้วพรุ่งนี้ทำงานเช้า พูดลอยๆผมพูดลอยๆ ไม่ได้คิดอะไรเลยพูดลอยๆเฉย อืม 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 เฮ้ย อืม อืม พองหนอ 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 เขาคุยกับใครอยู่วะ พองหนอ ยุบไม่มีพองหนอ อ๋อคุยกับ MVP อยู่ขอโทษครับ ทักแล้วเสียหลักเลยกู แม่งเอ้ยกำลังได้ feel เลย โอ้ยคุยกับ MVP อะไรกูเลยกลงลง เดินเล่นเดี๋ยว พองหนอพองหนอ พองหนอ ผ่านหลายเหตุการณ์มากเลยนะเมื่อกี้ ผมสาบานเลยนะครับอยู่ดีรู้สึกอยากเรียกแม่นะครับตอนแรกนะครับผม <laughs> ต่อ แต่ภาพเนี่ยมันมีหลายสีด้วยนะครับผมจะบอกให้ก่อน ตะภาพที่เพื่อนเห็นทั่วไปเนี่ยถ้าสมมติเป็นสีทองหรืออะไรพวกนี้บางทีมันเป็นตะภาพไม่ใช่ของประเทศไทยนะครับ มันเป็นตะภาพของ ประเทศเพื่อนๆบ้านอะไรกันเงี้ย ตะภาพไทยเนี่ยหาไม่ถือว่าง่ายนะครับในตอนนี้แต่ก็ยังมีอยู่ในตาม ลำคลองตามนู่นตามนี่บ้างนะฮะ ผมทำอะไรให้ดูวะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย รักทุกคนนะ ได้ยินนะเข้าใจตรงกันนะ รักทุกคนนะ เจอกันบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ